โอเคอ่ะ อ่ะหัวหน้า
นักล่าฝันทันฟังครับ
ขอบคุณค่ะ เออชินซะนะเจอกันยิ้มให้
พูดคำเดิม
ขอบคุณครับ
ที่พูดมา
นักล่าแม็กคอยเตือน
ชิน ชินซะ
ด้วยนะ
กวดน้ำของใคร
ใครกินไว้
ฉันต้องออกไปก่อนพวกแกเดี๋ยวแกไปดักจ้าเอ๋นะ
ก็เท อะไรนะมัน อะไรนะครูครู
ไม่รู้อ่ะแต่วันนั้นหาครูเต่ามากอ่ะคือพี่ตั้งใจว่าเป็นเกมคือพี่มองเงาอย่างเงี้ย
โอ้
พี่เห็นแสกกลางมาผม
มีเกตแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ มาริว admit อืมอาจจะต้อง เอ่อค้างโรงพยาบาลแต่ยังไม่รู้ว่าจะกี่คืน
เราสรุปเป็นอะไรครับ
ก็คือเป็นเกี่ยวกับลำไส้เขาเนี่ยแหละคุณหมอเขาขอดูอาการหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงขอดูอย่างน้อยคืนหนึ่งก่อน
ลำไส้เลยเหรอ
เออเกี่ยวกับท้องมันนั่นแหละเออสิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งอะต้องฝากไปบอกแทนครูด้วยนะว่าครูซีเรียส ร่างกายเขาคืออุปกรณ์ทำมาหากินอะอย่าประมาทคือโจ๊กอยากเล่นน้ำไหมครูมั่นใจว่าอยากเล่นน้ำกับเพื่อนแต่เขามีวินัยพอที่จะ ตรงนี้ฉะนั้นถ้าเกิดคุณกินยาแล้วก็หายแล้วเลิกกินแล้วมันเป็นยาที่ต้องกินต่อเนื่องอะไม่ได้ต้องกิน เพื่อตัวเองนี่บอกหัวหน้าห้องรับไปบอกอ๋อแกบอกอยู่แล้วล่ะ นะคะ
จะฟังหรือ
อุ้ยหมุนใหญ่เลยข้างหน้า นะคะอย่าลืมโอเค บายสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ได้
อะไรนะ
ไปเล่นทุกวันเลยครับไอ้นั่นทุกวันเสาร์
ไงล่ะ
โอ้นานไป
เจอซะมั่งสภาวะแบบนี้
งั้นก็อยู่กับพี่โบ๊ทแล้วกัน
เกาะเกาะ
จริงเหรอ
จริงมั้ย
คือแบบแล้วมาขำหมอตลอดเลยเออเดี๋ยวนี้โบจิเดี๋ยวนี้โบจิแล้วแล้วมาอยู่
เดี๋ยวสักพักก็มีโบ๊ทโจ๊กใช่ไหมจ๊ะ โจ๊กปั่นอยู่ไหมจ๊ะตอนนี้
บ๊ายบาย
ได้เนี่ย บ๊ายบาย
จริงเหรอ
ไม่มีสวัสดีลูก
คนตะโกนเรียกแม็กซี่